ผมพามาแกะตัว Xiaomi นะครับ Sound Party นะครับเราลองเปิดดูก่อนว่าเครื่องเปิดติดนะครับ ส่วนตัวผมไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยแกะ มาแกะไปพร้อมๆกัน ผมเดาว่ามันน่าจะต้องงัดออกจากข้างบนนี้แหละครับ เดานะครับว่างัดออกอย่างเงี้ยซ้ายขวา แต่ข้างล่างไม่แน่ใจว่าตรงนี้ จะยึดอะไรหรือเปล่า ก็เลยจะไขข้างล่างออกก่อน จะไขข้างล่างออกก่อนนะครับ เป็นน็อตแฉกดาวหกแฉกนะครับ ที หก จะเป็นตัวขนาดเดียวกับที่อยู่ใน ที่ไขบอร์ด Newport ครับ อ๋อแบตอยู่นี่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เจ็ดจุดสาม โวลต์ เป็น สอง เอส นะครับ โอ้เดี๋ยวนี้เขา ดีนะ ผมผมชอบนะ ทำอย่างเงี้ย ช่วยให้ user สามารถเปลี่ยนได้ง่ายครับ ผู้ใช้เปลี่ยนได้ง่าย ครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึง มาชมกันต่อครับ ผมเดาว่าต้องแกะข้างบนนี่แหละ มันไม่มีที่แกะตรงอื่นแล้ว นี่นะครับหลุดออกมาแล้ว เบา พอถอดแบตออกแล้วเบาเลย มาแกะหัวท้ายกัน ลองแกะดอกก่อน ดอกใหญ่อยู่นะครับอันนี้ ผมว่าน่าจะใหญ่กว่าชาร์จหก ปุ๊บ นี่นะครับ ไม่รู้นี่เหมือนจะถอดอะไรได้ ผมลองถอดดูก่อน แค่เหมือนจะนะครับ เหมือนจะ มีน็อตปะเนี่ย เหมือนตรงกลางจะติดอะไร แต่ผมยังไม่รู้นะครับจะถอดชิ้นนี้ออกทำไม แต่ว่าเห็นมันเหมือนจะถอดได้เลยอยากถอด เหมือนจะติดอะไรสักอย่าง อ๋อ สายไฟ สายไฟตรงนี้นะครับ เป็นขั้วแบต นะครับ ออกมาแล้ว ให้เป็นขั้วแบตนี่ครับ ใกล้ถึงความจริง อ๋อ ตอนนี้เขาติดกาวไว้เนี่ยครับ ต่อไปมาถอดซ้ายขวา เหมือนตรงนี้เขาจะติดกาวไว้ ที่ผมรู้สึกนะ เล็กมาก ตรงนี้เล็กมาก เดี๋ยวผมหาก่อน สงสัยต้องปั่นมือแหละ หาตัวปลายไฟฟ้าไม่เจอ มีคนบอกว่าทำไมบางทีผมไม่แกะให้แบบให้ให้มันหลุดลุ่ยให้หมดเลย เพราะว่า เจตนาผมคืออย่างน้อยอยากให้ประกอบกลับมาให้มันใช้งานได้ต่ออย่างนี้ครับ ก็แกะเท่าที่พอจะแกะไปได้นะครับ ไม่อยากให้กลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าเป็น หรือไปจนถึงจุดที่แบบเละหมดแล้วอย่างเงี้ย บางทีอาจจะประกอบกลับไม่ได้หรือว่าใช้ไม่ได้แล้ว ก็จะกลายเป็นใช้ไม่ได้นะครับ บางทีผมยังเอาไปแจกใครต่อได้อย่างนี้ครับ ลุงลุงป้าป้าที่เขา ผ่านมาอย่างนี้ บางทีเห็นเขาผมก็สงสารเขานี่ครับ ก็เผื่อเอาไว้ ให้เขาได้ไปใช้ หรือผมเอาไว้โชว์อย่างนี้ก็แล้วแต่เครื่อง ไขไป นึกว่าเมื่อกี้หันมาดูจอนึกว่าพอสวิดีโอไว้ ไม่งั้นร้อง นี่เป็นกลไกเลื่อนนะครับ ยังไม่ได้งัดเลยเนี่ย มันแตกมาตั้งแต่แรก หลุดมาแล้วหนึ่งด้านนะครับ อันนี้ แล้วก็เป็นหลอดไฟข้างในนี้ครับ อ่า แอล อี ดี ส่องสว่าง น่าจะเป็น อาร์ จี บี ครับ เพราะว่าเปลี่ยนสีได้ อันนี้เอาไม่ขึ้นไม่รู้ยังไง เหมือนกันนะครับ ทั้งสองด้าน เดี๋ยวผมหา อะไรมาส่องหน่อย เอาแฟลชแฟลชมาส่อง นี่ครับมันเป็นเป็นรอนอยู่ข้างใน เป็นการดีไซน์ตัวนี้ที่สุดยอดมากนะครับที่ให้มันสะท้อนเนี่ยครับ อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี เดี๋ยวนี้สบายครับใช้ อาร์ จี บี control ง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นแบบเราใช้เป็น bus อนุกรมนะครับ ก็ง่ายเลย ใช้แค่สามเส้นเอง ไฟ ground control ก็คือไฟ ground Data นั่นเองครับ ก็จะง่ายหน่อย ไม่ต้องมาแบบเมื่อก่อนนี้หลอดไฟสิบหลอดก็ต้องมีลายไฟหมายถึงว่าควบคุมสิบหลอดนะครับ ที่ให้แตกต่างกันก็ต้องใช้สิบลาย เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นละ เพราะว่าเป็นพวก controller controller ช่วยให้โลกเราง่ายขึ้น เป็นสายแพร่ ผมกำลังจะดูว่าติดอะไรบ้าง ผมจะดึง บอร์ดออก อันนี้น่าจะเป็นไมค์ อันนี้ไมค์อ๋อไม่เห็น อันนี้ไมค์ อันนี้เสียงแหลม ส่วนเสียงเบสเสียบอยู่ข้างในตรงนี้ แล้วก็ บอร์ดมีน็อตขันเข้าไปนะครับนี่ครับ มีมีน็อต เดี๋ยวนี้เขานิยม ออกแบบให้ตัวบอร์ดหนึ่งบอร์ดทำประโยชน์ได้มากกว่าการเป็นบอร์ดนะครับ มากกว่าการเป็นบอร์ดเมนบอร์ดอย่างเดียว อย่างอันนี้ครับก็ ผมเดาว่าเขาดีไซน์ออกแบบให้ตัวพอร์ตด้านหลังครับ เนี่ยครับพวกพอร์ตชาร์จพวกปุ่มกดเนี่ย มันอยู่บนบอร์ดด้วย เขาก็จะได้ประหยัด พี ซี บี หรือว่าตัวบอร์ดด้านหลัง นะครับ คือใช้ common ไปเลย ใช้ร่วมกันไปเลย ผมหาที่นี่เผื่อไปหาไม่เจอไม่รู้ว่าเก็บไว้ตรงไหน แล้วก็มีน็อตอยู่ข้างในตรงนี้ ดังนั้นผมจำเป็นต้องถอดเสียงแหลมออก เพราะว่าเสียงแหลมมันบัง บังน็อตนะครับ ยาวหน่อยนะครับ นี่ครับเสียงแหลม มีน็อตอยู่สองตัวตรงนั้น จริงๆผมมีไขควงยาวอยู่แต่ว่าผมไม่อยากลุกไปนะครับ เห็นว่ามันมีแค่หกตัวก็ไขมือเอา ต่อไปก็จะมาเอาออก เป็นสภาพนี้ครับ นี่เป็นบอร์ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็น บลูทูธ ไอ ซี หรือเปล่า เพราะ circuit ตรงนี้มันคล้าย antenna เลย มีความเป็นไปได้สูงมันจะเป็น antenna นะครับ เป็น antenna ตรงนี้น่าจะเป็นชิปเสียง ผมเดานะครับ ผมดูเบอร์ให้ เป็น เอ ซี เอ็ม แปดหกสองห้า นะครับ เบอร์เดียวกันทั้งคู่นะครับ ระหว่างทั้งเสียงแหลมทั้งเสียงเบสนะครับ ใช้ตัวเดียวเบอร์เดียวกัน นะครับ อันนี้ก็ อาจจะ อาจจะ step up ก็ได้ มีแนวโน้มสูงว่าตัวนี้จะเป็น Step Up เพราะว่ามันออกมาเข้าตัว ไอ ซี ขยายนะครับ ออกมาเข้า ไอ ซี ขยาย แล้วก็เนี่ย output เนี่ยวิ่งวิ่งลายตัวนี้มาปื๊ดยาวมานี่ เข้าตัวล่างที่เป็นตัวเสียงตัวเสียงแหลม ก็เลยเป็นไปได้สูงครับว่าจะเป็น ตัว ตัวนี้เป็น Step Up นะครับ นี่เป็น MOSFET อันนี้อาจจะเป็น ไอ ซี Charge แนวโน้มนะครับ ไอ ซี บลูทูธเล็กๆอย่างนี้ผมไม่เคยเห็นเลย อ๋อจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ บี พี สอง แอล ศูนย์ สอง แปด พี ยู ดี มันก็น่าจะเป็น controller ในตัวด้วยครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีโอกาสเป็นที่ตัวขยายพอร์ต ไอ โอ นะครับ เพิ่มเพิ่มพอร์ตให้มากขึ้น ก็คร่าวๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ถ้าเทียบกับตัว SoundJoy ผมว่า SoundJoy ยังดูเทคโนโลยีดูล้ำกว่าครับ SoundJoy Xiaomi นะครับ Xiaomi SoundJoy ล้ำกว่าตัวนี้ หมายถึงเทคโนโลยีไม่ได้หมายถึงเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แกะมาให้ชมกัน ก็ น่าจะหมดแล้ว แบตก็เสียบตรงนี้ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ผมช่างบาส สวัสดีครับ